สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน เรากำลังมารับพี่นิ่ม เข้าป่าเห็ดกันค่ะ 8:30กับอุณหภูมิ 3 องศาจ้า สุดยอดมาก เริ่มหนาวแล้วนะคะ สัญลักษณ์ของบ้านแบบสวีเดนค่ะ สวยงามมาก และป่าเห็ดด้านหลังของเรา เป็นสีส้มสีแดงไปหมดแล้วค่ะ มาจ้า เราก็เริ่มเก็บเห็ดมันปูมาบ้างแล้วนะคะ เห็ดดำสวยๆเป็นกอๆเลยค่ะ ทุกคนเอ้ย เห็ดหน้าหนาว สวยเป็นดอกไม้จริงๆ แข็งปัก แต่กรอบนะคะ อุ้ย นั่นนะเห็นไหม ดึงไม้ออกหัวหลุดเลย กรอบจัด มือจะแข็งๆชาๆนิดนึงนะคะ หนาวยังหนาวอยู่เลย ตั้งขาตรงๆพี่นิ่ม โคตรเยอะ <laughs> มองขาเอา
พอนั่งลงแล้วแบบ
<laughs> ใช่
ใส่
นั่งเราต้องเล็งไว้ก่อนเลยว่าเห็ดอยู่ตรงไหน ไม่งั้นหาไม่เจอ เก็บต้องเบามือมากๆเลย
ลูกยังกร
กรอบแบบนี้ใส่ถุงเละหมดนะพี่นิ่ม ต้องวางอย่างเดียวห้ามหิ้วถุง ถุงมือผ้ามันก็จะ ไอ้กิ่งไม้เกาะถุงมืออีก เป้าหมายเราอยู่ที่ ป่าเห็ดเหลืองข้างในนะคะทุกคน ก็เลยบอกพี่นิ่มว่าถ้าเจอกลุ่มน้อยๆเนี่ย มองข้ามไปเลย จริงๆเห็ดทรัสเยอะมากค่ะ ฮะ เห็ดทัดเหรอ เจอเห็ดทัดไหม เก็บเห็ดเหลือง แวะเก็บเห็ดดำก่อนนะคะ สวยมากเยอะมาก นี่ ตั้งใจจะไม่เก็บเห็ดทัด มันจะหนัก ค่อยเก็บขาออก สวยขนาดนี้ ห้ามใจไม่ได้แล้ว
ความงาม ภาษาไทยนางสาวฟินแลนด์เอ้ย สวีเดน
เนาะขาเนี่ย
ใช่
ขาแน่นๆยาวๆ
นางงามจักรวาลเลยแหละขายาว
เก็บง่ายด้วย ถ้าเก็บแบบละเมียดแบบเอาทุกดอกนะนั่งอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ต้องไปไกลเลยใช่ไหม
สองตะกร้าก็ได้แล้วพี่นิ่มแต่เราเนี่ย
เรามีเป้าหมาย
เป้าหมายอยู่นู่น <laughs> เป้าหมายเราอยู่ที่เห็ดมันปูนะคะทุกคน วันได้ครึ่งตะกร้าแล้วพี่นิ่มได้อย่างครึ่งถัง
ที่ได้จะเต็มถังแล้วแต่น่าจะไม่ถึงครึ่งตะกร้าหรอก
ครึ่งตะกร้า
ถ้าเต็มถัง
ทุกคน เอาชิวได้ชิวเลยโอ้โห โอ้ยโอ้ย <laughs> ขานี่ไม่กรี๊ดนะไม่กรี๊ดเหมือนผู้หญิงนะแต่โอ้ย
โอ้ยนี่คือแบบทำไมมันเยอะอย่างนี้
แมนมาก อันนี้มันคือฟินสุดแล้วค่ะว่าโอ้ย โอ้ย ดอก เขาจะเกิดใกล้เห็ดพิษเห็นไหมคะเห็ดพิษที่อันตรายถึงชีวิตเลย
ไหนตัวไหน
เดี๋ยวจะจับโยนไม่ให้พี่นิ่มดู ที่โรงงานเขา เอ้า
โอ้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 ตัวนี้
โรงงานเขาปิดป้ายไว้เลยค่ะว่าระวังเก็บโดน
ก็มันก็ออกเทาๆขาวๆอยู่แล้วเนาะ
ใช่เวลาเขาไปขายต่อโรงงานเขาก็จะไปคัดอีกทีนึงไปเนาะ
เอาเนาะทางนี้
เต็มเลยอ่ะสวยมากทุกคนไม่อีกไม่ไกลแล้วค่ะเห็ดเหลือง
เป็นแถบเลยตัวเอ้ย
งามมากงามกรีดอ่ะ ทุกคนเอ้ย
มันไม่ได้แก่จนดำจนแบบ ที่เราต้องเลือกเอา
มันแบบ
มันได้แก่
สวยเป็นดอกไม้ค่ะ นี่แค่เริ่มต้นนะเวิ้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะให้ดูสองตะกร้าเราสองคน
เขายืนสแกน
ทั้งเวิ้งนี่เลยอ่ะพี่นั่น
พยายามเดินหาที่เป็นหมู่ใหญ่ๆ
ทุกคนเอ้ยไม่รู้จะกรีดเป็นภาษาอะไร เยอะจัด ตามวันมาดูสิพี่นิ่มโอ้โห จุกจุกอะ เห็นบ่
เดี๋ยวค่อยต้องเดินไปใกล้ๆแล้วค่อยต้องยืน
มาใกล้ๆมาใกล้ๆเลยมาใกล้ๆวันเลย
เราก็ยืนเราก็สแกน
มาใกล้ๆวันเลย
เข้าใจโอเคเอ๊ะ เจอแล้ว
<laughs> ค่อยจะเก็บตรงไหนก่อนนะอย่างเงี้ย
เจอแล้ว ทำใจก่อนเด้อ
ดูเอาจะไม่ให้กรีดจะไม่ให้กรีดยังไงก่อน พี่นิ่มมี ห
ค่อยเดินหนี
ยุดกึกด้วยไปไหนค่อยจะไปไหนดีเหอะ นู่นน่ะเห็นไหม
พี่เอามาเอาข้างบนนี้
ใช่ใช่นั่นแหละโอ้เป็นกลุ่มเลยทุกคน
แล้วถ้าให้ เยอะๆค่อยไปบ่เป็น
วันถึงบอกว่าดอกสองดอกเดินข้ามมันไปเลย ปีนี้นะสวยเลือกได้ แล้วก็แบบกลุ่มนี้เวิ้งนี้คือหนึ่งตะกร้า พี่เนียมถือทุกอย่างมาหมดแล้วใช่ไหม
จ้า
ส่วนวันวางตะกร้าเห็ดเหลืองไว้ข้างล่างนู่น
เอาตัววางไว้ข้างล่างเหรอ
ใช่
พี่นึกว่าตัวถือมาพี่ไม่เห็น โอ้ย
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเราก็เดินลงไปตรงนั้นมีอีกนะคือเราเดินโค้งอ่ะไปถึงตรงถัง เห็ดเหลืองวันพอดี
อ้าวพี่นึกว่าตัวถือมาหมดพี่ก็เลย ไม่ได้มองด้วยนะรู้แต่ว่าเฮ้ยมันไปแล้ว
<laughs> ถ้าเต็มถังพี่นิ่มวางถังไว้นะยังไม่ต้องเทใส่ถุงถ้าเราหิ้วไปด้วยอ่ะมันจะแตก
มันก็หนักเปล่าๆ โอ้ ดอกแข็งปักเลย
ดอกกำลังดีเลยอ่ะ
งามพระรามแปด
มีบางดอกแหละที่มันเน่า เราก็จะเห็นขามัน เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ละ ได้บางดอกนะ อันนี้เป็นเห็ดขาสั้นนะอย่าสะเทือนใจ มันตัดได้แค่นี้แหละ โอเค เนี่ยทุกคน ต้องคัดเอานะคะ โอ้ไม่น่าจะคัดด้วยแหละเราเลือกนะเราเลือก เพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงมากไม่เอาอ่ะ
ได้บอก ไป
เอาแค่นี้
นี่เห็นเหลืองดอกนึง
ไปดีไปเก็บเอา
เดี๋ยวพี่คล้องไป เนาะ ไปดูตรงนี้ แต่มันเหมือน
แต่เดี๋ยวเราต้องเดินลงนะเพราะว่าถังมันอยู่ตรงนั้นแล้วเราเอาตะกร้าไปวางตรงนั้น
ตัวพี่เอาวางไว้แถวนี้ได้ไหม
ได้แต่เดี๋ยววันเดินลงไปเอาตะกร้าวัน
อ๋อโอเคเราวางด้วยกันเนาะ อุ้ยทางนี้ก็มีต้นหนึ่งดอกเห็ดเหลือง
เก็บเก็บเก็บ
วันนี้เราจะได้แวะข้างทาง ของพี่มันเป็นถังไงมันไม่ได้เป็น
ส่วนตะกร้าวันเป็นเข่ง
โอ้ยตอนนี้สวยเลือกได้
<laughs>
ตายแล้วจ้ะลูก โอ้ยเยอะมากเลยอ่ะ เอาแค่เบื้องนี้เราก็
จริงพี่นิ่มเก็บไปเก็บแล้วจะได้วางตะกร้า ข้างล่าง ตรงนี้วันไม่เคยเดินออกแต่ข้างล่างวันเดินออกมันก็เดินออกเหมือนกันแต่ว่าเดินตามที่เราเคยออกดีกว่า รถเริ่มทำงานละ
ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียง <laughs> รถโรงงานไม้
โอ้
ทุกคน งามมากแม่ งามจุกๆ ดอกสวยแบบวู้วู้วู้เลยอะลุยค่ะ ตอนจะเข้าป่าบอกพี่นิ่มเลยว่าพี่นิ่มเดินตามวันนะ ห้ามเก็บนะ เพราะว่าเป้าหมายเราอยู่เห็ดเหลือง แต่พอเรามาเจอแบบนี้ คนละถังไปแล้วจ้า เห็ดเหลืองไว้ก่อนเลย เพราะว่าอัปเดตราคาให้ทุกคนฟังนะคะ เราจะไปขายโรงงานใหญ่ เห็ดทรัสหรือเห็ดดำเนี่ยกิโลละ50โครน แต่มันเบามากทุกคน 1ตะกร้าได้3โลนะตอนนี้ แล้วก็เห็ดเหลืองกิโลละ115โครน115ปะกี่บาทอ่ะ นี่ก็350แล้วอ่ะ โลละ400บาทอ่ะ ถ้าเทียบเป็นเงินไทย แต่ว่าอย่าไปเทียบเป็นเงินไทยเลย ขายเป็นเงินสวีเดนก็กินเงินสวีเดน ส่วนเห็ดดำนี่ก็คือกิโลละ50โครนก็170บาทค่ะทุกคน ตะกร้าหนึ่งจะได้ประมาณ500บาทเด้อ นี่ หนึ่งตะกร้านี้จะได้ประมาณ500บาท เราได้ไป500บาทแล้วค่ะ ไปลุย โอ้ย เยอะเป็นดง โอ้ย อุ้ย นี่คือเจอดงเห็ดเด้อ <laughs> อาการกรี๊ดดีใจเหมือนเมื่อย อุ้ย เฮ้ย กลุ่มเล็กๆแบบ ได้เปลี่ยนมุมกล้อง <laughs> ไม่ต้องเก็บนาน แต่เป็นกลุ่มๆแบบนี้เลย แล้วก็พอเรานั่งนะมองขึ้นไป เอาเหลือง ขาเหลือง มันจะมีขอบดำบ้างเนี่ย ขอบดำคือไม่ได้แล้วนะคะทุกคนเนี่ย ดูทีแรกคิดว่าสวยแหละ พอเราเก็บมา จะใส่ตะกร้าเห็น ตรงนี้ดอกเป็นสีเหลืองเนาะ ดอกสวยอะดอกสะอาดสะอาด นะเคยเจออีกแล้วถึงจุดเห็ดเหลืองแล้วนะทุกคน แต่ว่าไม่มีเห็ดเหลืองเลยค่ะปีนี้ เกิดนิดหน่อย โอ้ยโอ้ย ในจุดที่เป็นทองคำไม่ได้มีใครมาเก็บก่อนเราด้วยนะ แต่ว่าดูเอาค่ะ เห็ดทัด ไม่เป็นไร ไม่เสียหาย ก็ไม่เสียหายเนาะ เห็ดทัด เดี๋ยวออกไปเก็บอีตรงทางที่เราข้ามมา โอ้ยทุกคน รอชมท้ายคลิป วันสั่งพี่นิ่มหลับตามา เห็ด Trattkantarell เห็ดดำ เต็ม แล้วก็เหลือเป้าหมายปลายทางตรงนี้ค่ะ เห็ดเหลืองไปลุ้นกันต่อ แล้วก็กลับ ขากลับเราจะไปแวะเก็บเห็ดดำเป็นดงจริงๆค่ะทุกคน เนี่ยแหละทุกคน เนินที่วันเคยเก็บทั้งเนินดู ออกกี่ดอก 3 4 <laughs> ปีนี้ไม่ออกปีหน้าลุ้นใหม่เด้อ เดินตามตีนเขาไปเลย นั่นแหละ ส่วนกลุ่มนี้แอบไปเกิดตอนไหนก่อนทุกคนดู มีที่แห้งที่เน่าด้วยนะคะ เรามาเช็คเป็นรอบที่3ละ รอบที่2ก็หาไม่เจอ มอสสูงด้วยค่ะ ถ้าเขาไม่โผล่ขึ้นมาเราก็มองไม่เห็น โอเค ไม่เจอเห็ดเหลือง ได้เห็ดทัดปลายทางแล้วเดี๋ยวเราก็ไล่เก็บออกไป เยอะ เป็นกลุ่มใหญ่ๆสวยๆจ้า ชอบถ่ายรูปธรรมชาตินะจริงๆ ที่มันมีกิ่งมงกิ่งไม้ <laughs> ดอกหญ้าด้วย เป็นธรรมชาติดีค่ะ โอเค พี่นิ่มไม่ตามมาเก็บกับเราแล้วค่ะ พี่นิ่มบอกว่าตรงนี้ก็เยอะ เอาจัดไป เหลืองไม่ได้ เอาดำก็ได้ เก็บยากนิดนึงนะคะ อยู่ใต้กิ่งไม้ล้ม แต่ดอกสวยมาก ไอ้ยะ พี่นิ่มบอกเยอะจนไม่รู้จะเก็บตรงไหนก่อน ดอกแบบ ดอกสวยมากค่ะ นี่นะคะ กลีบแข็งปะ ดูตรงนี้นะทุกคน ยาวเป็นทางมาถึงตรงนี้เลย ยาวจนคนข้างบนบอกเก็บตรงไหนก่อนแล้วนะคะ พี่นิ่มอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างล่าง โซนขายาวๆดอกใหญ่ๆนี่แหละ ตรงไหนขายาว เก็บแบบไหนก็ได้ยาวค่ะทุกคนไม่ต้องซีเรียสเลยค่ะ อย่างงกหลายคนดูน่ะ โอ้อยากให้ได้ขายาวๆจะได้น้ำหนักเยอะๆ เก็บเยอะๆไปโลด เดี๋ยวมันก็ได้น้ำหนักเอง ตรงไหนขายาว เราก็เก็บได้ยาวค่ะ อันนี้ไม่ได้นะคะ จะรวบตัดอยู่แล้วเห็นขอบสีดำเนี่ยนะคะ ขอบสีดำแบบนี้ไม่ได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่เริ่มเน่าค่ะ เดินมาถึงจุดที่พี่เนมบอกว่างงไม่รู้จะเก็บตรงไหนดี มันจะขึ้นแบบนี้ค่ะทุกคน เป็นกลุ่มเป็นแถวดูค่ะวันก็เก็บมาเรื่อยได้ครึ่งตะกร้าแล้วนะคะ ไม่ใช่ครึ่งตะกร้าหรอกมันจะเต็มอยู่แล้วจ้าแม่ ต่อกันจ้าเต็มตะกร้าแล้วนะ ตรงทางออกเราจะมีดงที่บอกว่าทุกคนต้องติดตามรับชมนะ ดงเห็ดดำ เต็มตะกร้า บอกพี่นิ่มว่าได้หามออกแท้ ถ้าเจอไม้แข็งๆเนี่ยไม่รอด เก็บเห็ดทัดต้องหาม มันเบาแล้วมันราคาถูกแล้วก็ มันจะเต็มตะกร้าเต็มถุงอะไรเยอะมากอะ
เห็นแซวกันบอกไม่ทันเป็นข้าว
เต็มอีกหนึ่งตะกร้าแท้ แต่ก็ไม่ได้ย่านนะ แค่หาไม้หาม <laughs> ไม้ในป่าเยอะแยะ แต่ว่าโหมันจะแข็งแรงไหมแค่นั้น มันต้องไม้ใหม่อีตรงที่เราผ่านมาตะกี้อ่ะ ลืมมองไป และก็เต็มหนึ่งตะกร้าไปแล้ว แต่ก็ขอบคุณค่ะทุกคน วันจะพยายามปรับช่วงที่วันไปเก็บเห็ดโชว์อย่างเดียวนะ ตอนนี้ขอเก็บขายก่อน และเป้าหมายเราอยู่ที่ เอ้า เดี๋ยวนะคะทุกคน ขาตั้งกล้องเป็นอีหยัง เอ้า เดี๋ยวเด้อ อย่าเพิ่งพังเด้อ <laughs> เป้าหมายเราอยู่ที่ดงเห็ดมันปูนะคะ ได้เต็มตะกร้าแล้ว เดี๋ยวเดินไปดูเห็ดพี่นิ่มแล้วก็ไปต่อกันค่ะ ค่ะทุกคน เพลินเลยนะนิ่ม
ใช่มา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 เก็บดอกไม้ด้วยกันจ้า
เก็บดอกไม้เนาะ เหมือนประพาสป่า นี่นะ
โอ้โห
นี่ของพี่นิ่มค่ะ แล้วก็ของวันหนึ่งตะกร้าไปแล้ว เป้าหมายเราอยู่ที่เห็ดเหลืองนะทุกคน เรากำลังจะเดินทางต่อกันที่ป่าเห็ดเหลืองข้างในเลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคนทุกท่าน สวัสดีค่ะ โอ้ย